เลิกยังลายให้มันยาก สาวคนอกหักคือซุ่มเอา ผู้สาวสาว กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บนเส้นทางโลโซ เฮามีโลโก้ประจำใจ คือฟังลำโบรักยามใด โอดฟอนบ่ได้ มักหลายกะยัง ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ร่วมสนุกกันได้เด้อ หัวใจที่บ่ได้เสริมใยรัก พาการอกหักมาพบปากอ้อมพอ อยู่เป็นสาวใจเปล่ามานานชีวิตของมันอยู่ได้ด้วยการลอง ที่เอาอย่างไรกับคนหัวใจดอกสับหัวมันก็คือคำพันจำจอง ชุดใส่ก็บาดใจจริงก็เรียกตัวว่าโลโซทั้งที่บ่ฮู้ความหมาย สักความเหงาต่างเงาชุดงามเสื้อยืดยีนดำเหมือนคนนำสมัย ปานสาวสตรีซีเจยุคใหม่ คนรวมสมัยเต้าใจมักหมอลำ โบรักสีดำตลอด โบรักสีดำตลอดอยากได้ขึ้นฮอดคนในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซโบรักสีดำได้รับประจำจากคุณบ่จริงใจ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจแล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะ พอผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้ง บอกจริงจังจีบแล้วจังเป็นตาหน้า สาวโลโซสมเฮาจึงเศร้าใจ พอแต่ผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ พอผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ หัวใจก็ได้เสริมใหญ่รัก ผ่านจากอกหักมาเป็นโบราณสี ดำหมุนไปบังจากฟังลำกลอน จากย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำอยากสาวโลโซโซสุดอยากถึงช้ำจึงบอกต้องถามโบรักสีดำลูก ผู้สาวโลโซโซสุดสะดุดช้ำอยู่ใส่กระตาโบรักสีดำ โล ขอบคุณค่ะ โอ้ยแดนเซอร์ผู้นี้เอิ้นขวัญมากหลาย <laughs> นะคะก่อนอื่นต้องกราบนมัสการองค์หลวงพ่อนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะคะแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ใจบุญทุกๆท่านเลยวันนี้ที่มาร่วมงานกันด้วยนะคะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะเอิ้นขวัญ วรัญญานะคะเดือนที่แล้วก็เพิ่งเจอเจอกันไปนะคะวันนี้ครั้งนี้ก็ดีใจมากๆค่ะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานนะคะกับทางวัดไร่ขิงของเราอีกครั้งนะคะดีใจหลายๆค่ะทักทายพี่น้องบ้านเฮาถ้าจะเข้าเด้อสิมีเพลงเต้นๆให้ได้เต้นได้ม่วนค่ะ <laughs> ว่ามันเต้นเก่งหลายค่ะ ยิ้มอยู่ค่ะ <laughs> ยิ้มอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณดอกไม้งามๆขอบคุณรางวัลนำใจกันน้ำพร้อมนะคะผลงานเพลงที่จบไปสักครู่นี้โลโซโบรักค่ะจากอัลบั้มน้องๆร้องเพลงพี่นางนะคะชุดพิเศษฝากไว้ด้วยละกันนะคะเชื่อว่ามือนี้พี่น้องหลายๆท่านที่มาร่วมงานอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้าละกะนะคะมาแสดงความยินดีนะคะกับท่านเจ้าอาวาสของเฮานะคะจะในกะขอให้มีความสุขหลายๆกันละกันอีกหนึ่งบทเพลงค่ะมื้อนี้นำมาฝากกันตอนหนึ่งโดยเพลงจังหวะสนุกสนุกเลยเนาะ <laughs> มีแดนเซอร์ไหมคะด้านหน้าเวที มีมีอยู่แล้วล่ะค่ะคนแรกเลย <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าฝากงานเพลงนี้นะคะได้ร่วมสนุกกันต่อเลยแล้วกันบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายค่ะ อ่ะผู้ใดอยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นน้ำกันได้เด้อ ผู้ภาษ ไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อต้องอยากเป็นอะไรที่เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็เขียนเรียงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายกันชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง หนูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีกวางที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างหนึ่งหนู อยากเป็นแฟนอา บ่เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความสองอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง หนูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีกวางที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างหนึ่งหนู อยากเป็นแฟนอา บ่เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความสองอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ของเราด้วยนะคะวันนี้